สวัสดีจ้ะพ่อแม่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะเอ้ย มาตีกันได้ยังไงเนี่ยฮะ เขาอยู่ดีๆของเขามาตีเขาได้ไง เออ เอานอนไปลูก สวัสดีนะจ๊ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะจ๊ะฝนก็หยุดตกแล้วนะพี่น้องเริ่มอากาศเริ่มร้อนไหมคือเก่าละ เออ นี่จ้ะ เออมันมีหยังตีแต่กันเด้อพี่น้อง เนี่ย เนี่ย เนี่ยตีแต่กัน ไปเราคนคน คน คนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพะจริง พ่อเอาไม่ไม่ไม่ถ่ายคลิปให้ได้ไม่เซลฟี่บ้างอยู่น่ะกระจกน่ะ นี่จับ เอาใส่แน่ก็บ่ได้เนาะ ลืมเอาออกมา มา เออ ถ่ายคลิปเนาะมันเดบ่ถึงลูกมันก็ต้องอาศัยใหม่ โอ้บ่ทันได้ล้างถ้วยล้างจานพี่น้องเอ้ย เต็มจ้ะ นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะ สวัสดีเด้อจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะ มื้อนี้เป็นคลิปแรกของมื้อเนาะจ้ะ เด็กน้อยก็กินข้าวไปแล้วตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะพี่น้องอืม ให้อาหารตั้งแต่เช้าแล้วจ้ะ ฝนตกมาอีกแล้วเสียงฟ้าฮ้องมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหึมหึมมาอีกละ อืม นี่ซุปน้อนอยู่ข้างบนนี่จ้ะ อันนี้พี่ขุน อันนี้พี่ขุน นี่ นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้องตีกันเด้อพี่น้องอยู่ข้างบนพุ่น พุ่นพุ่น จ้องตีกันคัก แหนม นอนได้เวลานอน เอากระสอบมานี่จ้ะ อย่าจ้องสิตี เจ้าดำได้เนี่ยพี่น้อง ปิดปิดอันนี้ไว้เนี่ยปิด ไม่รู้ดำปีไปทำอะไรให้เขาเขาไม่เคยไม่มีใครชอบเขาเลยตะลิตนพี่น้อง อืมเหมือนเจ้ากาแฟ เหมือนเจ้ากาแฟอยู่ข้างนอกอะ ไปอยู่ข้างในอะ กาแฟเขาก็ลุมตี นี่จ้ะ อย่า ส้มฉุนไปทำอะไรนะ ฮะ ดำปีเขาอยู่ข้างในนี่ อึ๊บ สวัสดีสุขุสุขคนเด้อจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี บ้าน ป.รักแมวก็ ยังรับบริจาคทรายแมวอาหารแมวคือเก่าได้อจ้าเด้อ ก็ขอขอบพระคุณนะจ้ะ ต้องการบริจาคอาหารแมวทรายแมวก็
เมื่อคืนทั้งคืนไม่ตก
ติดต่อเขาได้ได้อจ้าเด้อ พี่น้องเนาะ
เดินเท้าไปเลย ถนนตันอ่ะเละเลยน้ำ
แล้วก็เขาก็สิถิ่มที่อยู่ไว้ได้อจ้าเด้อแล้วก็ผู้ใดบ่สะดวกส่งก็
เออบ้านเราไม่ตก
ไม่สะดวกส่งก็ติดต่อเขาได้ได้อจ้ะพี่น้องมี
เล่นซะ
หมายเลขบชเนาะพี่น้องเนาะ มีเลขไว้ให้ปักหมุดไว้ให้เนาะจ้ะพี่น้อง อืม ปักหมุดไว้ให้
บอกแล้ว
นี่จ้ะ อย่า อ่านอนนี่นี่นี่ดำปีอยู่นี่เห็นแต่ตาพี่น้อง ปิดไว้เขาตี กลัวเขาตี อืม เจ้าส้มฉุนเนี่ยมันตี ตามมันไม่เลิกไม่เลิกลาได้พี่น้อง ก็ เสียงฝนเสียงฟ้าร้องพึมพึมพึม ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ ที่เข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ กด subscribe กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่อย่าลืมกดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยพี่น้อง อืม นี่จ้ะอันนี้ก็เล่นอยู่คนเดียวนะพี่น้อง เขาสนุกของเขาเนี่ย สนุกของเขาได้คนเดียว อืม ขอบพระคุณหลายๆเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะจ๊ะ ช่อง ป.รักแมวก็ยังรับบริจาคอาหารแมวทรายแมวด้วยจ้ะเด้อ เออ
Lah, hari ni duk dengan Mayo hari ni.
บริจาคแมวอาหารแมวทรายแมวจ้ะพี่น้อง ถ้าพ่อแม่แม่แม่ท่านใดจะบริจาครับ จะบริจาคก็ติดต่อเราได้ได้จ้ะที่ทิม ที่อยู่ไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ ทิ้งที่อยู่ไว้ให้ปักหมุดไว้ข้างล่างเนาะจ้ะพี่น้องไปใต้คลิปได้จ้ะเด้อ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆจ้ะ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะพี่น้องเนาะ อืม อืม นี่จ้ะ ก็สิขอลงคลิปกันได้จากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งจ้ะ แล้วก็กดติดตามด้วยจ้ะพี่น้องเด้อขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมีความสุขหลายๆจ้ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้า